สนับสนุนโดย World Camera World of Professional กันเองทุกเรื่องกล้อง
ยังคงตามต่อถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นนะครับหลังจากที่น้ำมันได้รั่วไหลกลางทะเลจังหวัดระยองนะครับและตอนนี้ได้ลุกลามไปในหลายพื้นที่แล้วนะครับล่าสุดกรมเจ้าท่านะครับก็ได้แจ้งความดำเนินคดีกับบริษัท PTGC แล้วนะครับหลังทำน้ำมันรั่วไหลลงสู่ทะเล และก็สร้างความเสียหายให้กับสิ่งแวดล้อมและก็การท่องเที่ยวไทยครับ อธิบดีกรมเจ้าท่าสรศักดิ์แสนสมบัตินะครับบอกว่าขณะนี้กรมเจ้าท่าได้แจ้งความดำเนินคดีกับบริษัท PT Global Chemical แล้วนะครับหลังสร้างความเสียหายให้กับสิ่งแวดล้อมการท่องเที่ยวและการประมงนะครับซึ่งเป็นไปตามขั้นตอนแล้วก็เป็นหลักประกันถ้าหากว่าบริษัทไม่รับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้นก็จะฟ้องร้องตามกฎหมายต่อไปนะครับ ในขณะที่กลุ่ม NGO นะครับ ในนามของสมาคมต่อต้านสภาวะโลกร้อนนะครับก็ได้ขีดเส้นไว้นะครับว่าจะรวบรวมข้อมูลภายใน1เดือนนะครับ ถ้าหากว่าภาครัฐยังเพิกเฉยก็อาจจะฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายต่อไปด้วยนะครับ สมาคมต่อต้านสภาวะโลกร้อนศรีสุวรรณจรรยานะครับบอกว่าขณะนี้ต้องรอดูการแก้ไขปัญหาของคณะกรรมการป้องกันและขจัดมลพิษทางน้ำเนื่องจากน้ำมันหรือว่ากปน.นะครับที่มีรัฐมนตรีคมนาคมชัชชาติสิทธิพันธ์เป็นประธานนะครับซึ่งเป็นคณะกรรมการชุดที่รับผิดชอบโดยตรงนะครับว่าจะสามารถแก้ไขปัญหาได้หรือไม่นะครับ โดยสมาคมก็จะใช้เวลาประมาณ1เดือนที่จะรวบรวมข้อมูลหลักฐานทั้งหมดนะครับว่าปัญหาน้ำมันดิบรั่วไหลครั้งนี้สร้างผลกระทบมากน้อยขนาดไหนต่อวิถีชุมชนในพื้นที่รวมไปถึงการทำประมงพื้นบ้านแล้วก็ธุรกิจท่องเที่ยวในท้องถิ่นนะครับเพื่อเตรียมไว้สำหรับใช้เป็นข้อมูลในการยื่นฟ้องร้องต่อศาลต่อไปนะครับ ซึ่งการฟ้องร้องนะครับคุณศรีสุวรรณบอกว่าสามารถยื่นฟ้องได้ทั้งศาลปกครองแล้วก็ศาลแพ่งเพื่อเรียกร้องให้ภาคเอกชนจ่ายชดเชยความเสียหายจากผลกระทบที่เกิดขึ้นนะครับ ในขณะที่ภาคเอกชนนะครับวันนี้มีการประชุมกันนะครับของคณะกรรมการร่วมภาคเอกชนจังหวัดระยองนะครับที่วาง4แนวทางในการฟื้นฟูปัญหาคราบน้ำมันในเกาะเสม็ดนะครับ โดย1ใน4ข้อนี้นะครับก็เสนอให้ปิดอ่าวพร้าว1เดือนเพื่อฟื้นฟูร่วมกับ4รีสอร์ทในพื้นที่นะครับ วันนี้ประธานคณะกรรมการร่วมภาคเอกชนจังหวัดระยองนะครับคุณวีรพลพวงวิทยาวุฒินะครับบอกว่าการประชุมคณะกรรมการร่วมภาคเอกชนจังหวัดระยองวาระเร่งด่วนวันนี้นะครับเกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ากรณีน้ำมันรั่วไหลนะครับได้ข้อสรุปนะครับเป็นมาตรการระยะสั้น4ข้อด้วยกันนะครับข้อแรกนะครับก็คือดูแลอ่าวพร้าวในเรื่องของการเก็บกู้แล้วก็ฟื้นฟูคราบน้ำมัน คงจะต้องมีการปรึกษาหารือกับเจ้าของรีสอร์ทที่มีอยู่4รายนะครับในเกาะพร้าวว่าสามารถปิดเพื่อฟื้นฟู และใช้เวลาในการฟื้นฟู1เดือนได้หรือไม่นะครับ ขณะที่มาตรการที่2นะครับบอกว่า ในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบนะครับนอกจากอ่าวพร้าวแล้วขณะนี้มีคราบน้ำมันบางส่วนลอยไปที่บ้านเพจะต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับถ้าหากว่าพบเห็นคราบน้ำมันลอยอยู่บนผิวน้ำก็จะต้องให้เจ้าหน้าที่เข้าไปจัดการโดยเร่งด่วนนะครับ มาตรการข้อที่3ก็บอกว่า ในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารนะครับอยากให้เป็นในทิศทางเดียวกันนะครับโดยขอให้ผู้ว่าจังหวัดระยองตั้งวอลลุ่มในการรับข้อมูลโดยประสานงานกับทางปตท.ด้วยนะครับและข้อที่4ก็บอกว่า ในการเยียวยาผู้บริโภคกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเช็คอินนะครับและพอเจอกับปัญหานี้ต้องเช็คเอาท์ออกไปนะครับควรจะมีการประสานงานกับรีสอร์ทที่ไม่ได้รับผลกระทบนะครับพร้อมกับอัปเกรดห้องพักให้กับนักท่องเที่ยวด้วย นอกจากนี้ก็ยังเสนอมาตรการระยะยาวให้มีการตั้งศูนย์รักษาความปลอดภัยเฝ้าระวังอุบัติภัยที่เกิดขึ้นในจังหวัดระยองนะครับก่อนหน้านี้ก็มีการจัดตั้งแล้วครั้งหนึ่งนะครับเมื่อ5ปีที่ผ่านมาแต่ประสบปัญหาเพราะว่าหน่วยงานภาครัฐไม่รับเป็นเจ้าภาพโดยอ้างนะครับว่าไม่มีงบประมาณและก็ไม่มีเจ้าที่ด้วยนะครับ ในขณะที่นะครับในภาคของการท่องเที่ยววันนี้สมาคมท่องเที่ยวจังหวัดระยองนะครับได้ออกมาเปิดเผยครับว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นเริ่มจะหนักหน่วงมากขึ้นทุกวันแล้วนะฮะเพราะว่าล่าสุดกลุ่มทัวร์ก็มีการยกเลิกไปกว่า10รายนะครับคาดว่ารายได้จากการท่องเที่ยวหายไปกว่า 3,000 ล้านบาทนะครับ นายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดระยองชัยรัตน์ไตรรัตน์จรัสพรนะครับบอกว่าล่าสุดนะครับมีเอเย่นท่องเที่ยวรายใหญ่ยกเลิกลูกค้าทัวร์ที่จองมาจังหวัดระยองแล้วกว่า10รายนะครับเป็นเม็ดเงินกว่า 20% ของนักท่องเที่ยวระยองในปีนี้นะครับหรือถ้าคำนวณแล้วก็คือเป็นเม็ดเงินที่หายไปประมาณกว่า 3,000 ล้านบาท สาเหตุหลักก็คือนักท่องเที่ยวเห็นข่าวแล้วก็ตกใจฮะ ว่าเกาะเสม็ดได้รับผลกระทบทั้งเกาะทั้งที่จริงแล้วกระทบเฉพาะอ่าวพร้าวเท่านั้นนะฮะจุดอื่นยังสามารถท่องเที่ยวได้ตามปกติก็ฝากไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะฮะว่าให้ช่วยสื่อสารให้เร็วที่สุดนะฮะเพื่อให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าใจให้ตรงกันนะครับ แม้ว่าในขณะนี้นะครับหลายฝ่ายก็กำลังเร่งปัญหานะครับในการแก้ ขจัดคราบน้ำมันที่ไหลลงสู่ทะเลนะครับก็มีหลากหลายวิธีนะครับแต่ละวิธีมีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับไปติดตามรายงานได้จากคุณwootthinanนาฮิมครับ
คราบน้ำมันดิบในทะเลที่เห็นอยู่ในขณะนี้ดูเหมือนเป็นเรื่องยากซะแล้วครับที่จะขจัดให้หมดไปได้อย่างมีประสิทธิภาพหลากหลายวิธีที่กำลังพูดกันอยู่ในเวลานี้ขึ้นอยู่กับสถานที่ที่เกิดเหตุชนิดและปริมาณน้ำมันที่รั่วไหลตลอดจนสภาพคลื่นลมในท้องทะเลขณะนั้นส่วนวิธีปฏิบัติที่นิยมใช้อยู่กันเป็นประจำมี3วิธี ด้านที่ปรึกษาด้านความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อมในวงการธุรกิจน้ำมันดร.สมรัตน์ยินดีพิษให้คำอธิบายไว้ว่าวิธีแรกใช้ทุ่นกางล้อมน้ำมันไม่ให้กระจายตัวออกไปแล้วใช้เครื่องดูดดูดน้ำมันขึ้นมาถือเป็นวิธีที่ดีที่สุดเพราะไม่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมข้อจำกัดของวิธีนี้ขึ้นอยู่กับสภาพคลื่นลมในท้องทะเลขณะนั้นเป็นสำคัญหากมีคลื่นลมแรงการปฏิบัติงานจะทำได้ยากไม่สะดวกแก่การวางทุ่นกักน้ำมันและเคลื่อนย้ายอุปกรณ์ขจัดคราบน้ำมันลงไปในทะเล วิธีที่ 2 ใช้สารเคมีที่เรียกว่า dispersant เพื่อทำให้น้ำมันไม่จับตัวแต่กระจายเป็นอนุภาคเล็กๆทำให้ย่อยสลายได้รวดเร็วยิ่งขึ้นเป็นการเร่งให้เกิดปฏิกิริยาการย่อยสลายทางธรรมชาติในเวลาอันสั้น โดยปกติเมื่อน้ำมันรั่วไหลลงสู่ทะเลจะสามารถถูกย่อยสลายได้ด้วยกระบวนการทางธรรมชาติอยู่แล้วแต่ต้องใช้เวลานานข้อจำกัดของวิธีนี้คือถ้าน้ำมันเพิ่งจะรั่วไหลลงไปในทะเลการใช้สารเคมีจะทำได้อย่างมีประสิทธิภาพแต่ถ้าทิ้งไว้เนิ่นนานสารเคมีจะไม่สามารถทำให้น้ำมันกระจายตัวสักเท่าไหร่เพราะว่าน้ำมันจะเหลือเฉพาะส่วนประกอบที่หนัก ขณะที่ส่วนประกอบที่เบาจะระเหยไปก่อนหน้านี้แล้ว การใช้สาร dispersant จะต้องคำนึงด้วยว่าน้ำในบริเวณที่เกิดเหตุมีการไหลเวียนมากน้อยเพียงใดถ้าน้ำไหลเวียนน้อยสารเคมีตัวนี้อาจส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมได้ ดังนั้นการใช้สาร dispersant จึงต้องใช้ในทะเลที่มีทั้งคลื่นลมและการไหลเวียนของน้ำอยู่ในระดับที่ดีทำให้น้ำมันไม่มีการสะสมและต้องใช้ก่อนที่คราบน้ำมันจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณป่าชายเลนหรือแนวปะการัง วิธีที่ 3 คือการเผาวิธีนี้มักใช้ในกรณีที่น้ำมันรั่วไหลกลางทะเลเท่านั้นถ้าน้ำมันรั่วใกล้บริเวณชายฝั่งซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหรือเป็นแหล่งชุมชนจะใช้วิธีนี้ไม่ได้เพราะควันจากการเผาน้ำมันจะรบกวนผู้คนนอกจากนั้นถ้าชั้นน้ำมันไม่หนาพอคือกระจายเป็นชั้นบางๆโอกาสที่น้ำมันจะติดไฟก็มีน้อย แต่ถ้าไม่สามารถใช้วิธีขจัดคราบน้ำมันทั้ง3วิธีนี้ได้หรือใช้แล้วไม่ได้ผลจนน้ำมันแผ่กระจายมาถึงฝั่งอย่างที่ชายหาดอ่าวพร้าวมีคราบน้ำมันดำเปื้อนก็จำเป็นต้องใช้กำลังคนนำพลั่วไปตักเก็บใช้รถตักตลอดจนใช้เครื่องดูดดูดคราบน้ำมันที่จับอยู่ตามที่ต่างๆขึ้นมาซึ่งเป็นวิธีที่ดีที่สุดแต่ด้วยความพร้อมที่มีในปัจจุบันเราไม่สามารถใช้วิธีนี้ได้ ซึ่งวิธีขจัดคราบน้ำมันที่ถูกนำมาใช้นี้ส่วนหนึ่งคือใช้สารเคมีซึ่งจะทำให้น้ำมันแตกตัวเป็นหยดขนาดเล็กกระจายลงไปในน้ำผ่านกระบวนการย่อยสลายของแบคทีเรียในทะเลก่อนจะเป็นอาหารของสัตว์ทะเลและวิธีเก็บน้ำมันขึ้นฝั่งเพราะช่วงที่เกิดเหตุน้ำมันรั่วเป็นช่วงคลื่นลมแรงทำให้การวางทุ่นเพื่อเก็บคราบน้ำมันเป็นไปได้ยากส่วนการใช้สารเคมีกระตุ้นให้น้ำมันแตกตัวถือเป็นวิธีการที่เหมาะสมกับสถานการณ์ที่สำคัญยังป้องกันไม่ให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และนี่ครับคลิปเส้นผมช่วยดูดซับน้ำมันได้ถูกส่งต่อกันไปทั่วโลกออนไลน์จนมีกระแสแสดงความจำนงขอรับบริจาคเส้นผมเพื่อนำไปทำเป็นทุ่นไปยับยั้งคราบน้ำมันที่ไหลอยู่เต็มทะเลจังหวัดระยองตามสื่อต่างๆล่าสุดนักวิชาการได้ออกมาแสดงความเห็นต่อกรณีนี้เป็นการทดลองในภาชนะหรือบรรจุภัณฑ์ซึ่งสามารถทำได้แต่ในกรณีที่ไปใช้ในทะเลจริงๆอาจทำให้คราบน้ำมันกระจายวงกว้างออกไปกว่าเดิมอีกทั้งการเก็บกำจัดเส้นผมเหล่านั้นก็ทำได้ยากเพราะเมื่อโดนเส้นผมดูดเอาน้ำมามากจะทำให้หนักและจมลง สอดคล้องกับความเห็นของอธิบดีกรมควบคุมมลพิษวิเชียรจุงรุ่งเรืองที่ให้ความเห็นว่าเส้นผมและขนสัตว์ดูดซับน้ำมันสามารถทำได้ก็จริงแต่ทำได้ในภาคครัวเรือนเท่านั้นหากนำไปใช้กับทะเลก็คงไม่มีประโยชน์แถมจะเพิ่มมลภาวะทางทะเล ขณะที่อาจารย์ภาควิชาวิทยาศาสตร์ทางทะเลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสุชนาชวนิชก็ไม่เคยได้ยินว่าการใช้เส้นผมดูดซับคราบน้ำมันจะได้ผลจริงแต่ได้ยินเพียงแต่การใช้ฟางมัดก้อนใหญ่ๆซับคราบน้ำมันถึงจะพอช่วยได้บ้างแต่ไม่เยอะ สิ่งสำคัญคือต้องป้องกันไม่ให้คราบน้ำมันกระจายออกไปยังพื้นที่อื่นมากกว่า นอกจากนี้ยังมีรายงานของบริษัท BP ได้เคยใช้วิธีการนี้กำจัดน้ำมันที่รั่วไหลในอ่าวเม็กซิโกมาแล้วเมื่อหลายปีก่อนแต่ก็ต้องยุติปฏิบัติการลงเพราะมีวิศวกรแย้งว่าทุ่นผมอาจทำให้สถานการณ์การยับยั้งน้ำมันแย่ลงเพราะจะเกิดปัญหาซากเส้นผมจำนวนมากตามมา วุฒินันท์ นาฮิม เนชั่นทีวี รายงาน
แต่ละวิธีก็มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันไป แล้วก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ด้วยนะครับ ทั้งหมดก็คือเศรษฐกิจประเด็นร้อนในค่ำคืนนี้นะครับ ผมและทีมงานลาไปเลย สวัสดีครับ